ต้องกอกเลยเหรอ อากาศดีอ่ะดูดิ สวย ที่นี่คือครัวยุพิน อาหารทะเลบางขุนเทียน
ที่นี่มีวิวสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพามาตะลุยกินอาหารทะเลย่างบางขุนเทียน เขาบอกว่าร้านอาหารทะเลย่างบางขุนเทียนนะคะ มีหลายร้านมากๆเลย แต่ร้านครัวยุพินค่ะ เป็นร้านที่อร่อย แล้วก็ได้รับการรีวิวเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยเขาก็ยังจะมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองเข้าไปชิมอาหารกัน แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศวิวสวยๆถ่ายรูปมาฝากคุณผู้ชมทุกคนด้วยค่ะ ไปกัน
ครัวยุพิน ตั้งอยู่ที่ถนนบางขุนเทียน แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมง จนถึง 21 นาฬิกาเลยค่ะ และปิดให้บริการในวันอังคารนะคะ และที่นี่ยังมีที่จอดรถรองรับอยู่บริเวณหน้าร้าน สามารถจอดได้หลายคันเลยค่ะ ใครที่เป็นห่วงเรื่องที่จอดรถหมดกังวลได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศร้านด้านในกันค่ะ พอเดินเข้ามาด้านใน ก็จะมีจุดขายของฝากอยู่บริเวณด้านหน้าของร้านค่ะ พอเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเห็นร้านกาแฟสดเล็กๆ ที่ขายคู่กับเค้กที่เอาไว้นั่งกินลมชมวิว กับบรรยากาศของทางร้านได้ค่ะ หรือใครถ้ามาเป็นครอบครัว ก็สามารถให้หลานๆมาเล่นเครื่องเล่นระหว่างรอรับประทานอาหารได้นะคะ ส่วนบริเวณด้านในก็จะมีเป็นห้องจัดเลี้ยง ที่สามารถจัดเป็นห้องร้องคาราโอเกะก็ได้ หรือว่าจัดวันเกิดก็ได้ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบแพที่นั่งแบบริมน้ำ บรรยากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม คือลมมาโกกมากๆเลยอ่ะ เนี่ย ผมปิวเห็นปะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันค่ะ บริเวณด้านในนะคะเขาก็จะมีเป็น เหมือนแบบขนมขออนุญาตถ่ายนะคะ มีเป็นแบบอาหารแบบของฝากข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้ก็เป็นแบบที่เด็ดของร้านนี้เลยค่ะ มาทีไรแบบต้องซื้อกลับไปแล้วก็ มะม่วงน้ำปลาหวาน ก็เป็นของฝากอยู่ด้านหน้าของทางร้านเลยค่ะ โอ้เขาก็จะมีเป็นไอศกรีมขายด้วย ก็มีชมพูมีตู้ปลาแบบ เราลองเดินเข้าไปดูด้านในกัน
อ๋อลืมบอกทุกคนนะคะ ว่าที่นี่อาหารทะเลค่อนข้างสดมาก เพราะเขามีบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอยู่ทางด้านซ้ายมือ จับกันแบบสดๆแล้วขึ้นมาทำเลยค่ะ ทางเดินภายในร้านก็จะมีโต๊ะเยอะแยะมากมาย แบ่งออกเป็นซุ้มๆ อันเนี้ยดีมากๆเลย มีทางเดินให้ไปถ่ายรูประหว่างรอทานอาหารด้วย บรรยากาศดีมากๆเลย และยังมีดนตรีสดให้ฟังอีกด้วยค่ะ
แค่แต่ว่าเป็นเก้าอี้ ประมาณนี้ ก็จะมีเลือกให้นั่งหลายโซนนะคะทุกคน อย่างโซนฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ ที่นั่งกับพื้น จะเป็นเบาะนั่งเหมือนโต๊ะญี่ปุ่น ที่นั่งคือมีหลายที่มากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครแบบว่า feel อยากจะ ถ่ายรูป วิวเขาก็แบบเนี่ยเขาทำที่ถ่ายรูปไว้เยอะมากเลยคน นี่เป็นชิงช้าริมน้ำ เฮ้ยสวยทุกคนดูดิเขาทำเป็นแพยิ่งตอนนี้มันกำลังแบบจะมืดอ่ะ คือวิวแบบดีมากอ่ะ เฮ้ยดูดิบรรยากาศดีทุกคน
มีใครคนนั้
วิวดีมากเลยดู
นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยน
นี่
แปลงไป จากใจ
วิวสวยทุกคน
เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริง ฝากไป
ดีมากๆเลย
ของ ใจ ไว้คนหนึ่ง
เนี่ยเขาทำโซนให้ถ่ายรูปแบบยื่นลงไปอ่ะ ดูดิ สวยอ่ะทุกคนดู
หากไป
โอ้
ที่รัก
คือลมแล้วลมอ่ะเย็นมากเลยนะทุกคน
รัก มันคงแน่นอน
โอ้
หากลายก่อน
คือลมโกกอ่ะ
วางลา
ดูนะ
น้ำตาเธอ
บรรยากาศดีอ่ะ
ความ
เออ
ปวดร้าว
แล้วก็มีเป็นแบบนี้ด้วย
มาเอาใจ
ชิงช้า เฮ้ยทำไมยิ่งลมเย็นไปกันใหญ่เลยทุกคนดิ
เธอเมื่อเมื่อหา
อุ้ย ลมเย็นอ่ะ เอ้ย เฮ้ยตรงนี้เขาก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วย
หวัง
ดูดิ
หากวันนั้
สวยอ่ะ
นยังมีชีวิตอยู
คือมี่หลายมุมมากๆนะทุกคนดูดิ ฟ้าแบบกำลังสวยเลยเว้ยท้องฟ้าสวยมาก
ใจ ให้เธอลืมลา
ไม่มาเนี่ย เหมือนเขาทำไว้ให้แบบสำหรับ
ได้ เรื่องรอเธอไม่นาน
นี่มีโต๊ะกุ้งให้นั่งพอดี
กินข้าวด้วยถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ย
จุดจำกัด๊
เอะ
คำเดียว
แต่ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบต้นไม้
คำเดียวที่บอก
สุกตรงกลางก่อนที่จะเดินออกมา
ออกจากใจ ปากกายไม่เคยดวงใจให้หวัง
บรรยากาศดีอ่ะทุกคน
นางรอคอย แต่เธอรักเธอเธอรู้ไหม
เริ่มเย็นอ่ะ บรรยากาศดี กินอาหารอร่อยนะ ดูดิ แล้วเขาก็จะมีเป็นดนตรีสดด้วยนะทุกคน มีแบบว่านักร้อง เป็นดนตรีสดด้วย นี่ เฮ้ยจุดถ่ายรูปอ่ะเขาก็จะมีหลายโซนเลยนะทุกคนเนี่ย มีหลายจุดมากๆเลยอ่ะ นี่ เฮ้ย บรรยากาศดีทุกคน ดูดิ เฮ้ย
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
หลายโซนมากๆอ่ะ บรรยากาศดีแบบลมเย็นมากเลยทุกคน
หากวันนั้น
เดี๋ยวเราอ่ะจะไปตามเก็บภาพตาม
ฉันยังมีชีวิตอยู
จุดต่างๆนะคะ ที่เขาทำเอาไว้ให้ถ่ายรูป
่ จะดูแล
เดี๋ยวไปดูว่าจะมีวิวตรงไหนบ้าง
ปลอบใจ
ไปดูกัน
ให้เธอลืมความ
Looking for a lifeline, some way to get to cloud nine. I don't care, I don't care, I don't care if it's overrated. I gotta make it. I don't wanna be your enemy. I just wanna feel your energy. Baby, when you're coming close to me, it's just like the feel of summer. I'll be waiting where you left me. I'll be waiting, come and get me.
เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน
ไม่ต้องการจะฝืน
ไอ้โซนนี้ล่ะ
ให้รักเธอกลับไป
หลายจุดเลย
จะดี
นี่
เท่าไหร่
Haze
ในเมื่อฉันเลือกเอง
sky, hold
รู้ว่าต้องตัดใจ
'Cause
ทั้งที่ฉันจะชอบ
right back. Yes, I love you like that. Yes, I love you like
ปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็น อดีต
I don't wanna be
บรรยากาศดีมากเลย
ตอน
ไปดูอีก
I just
ฉัน
จุดหนึ่งทุกคน
ไม่นาน
energy.
ได้ไหม
Baby, when you're
อ๋อ
เปลี่ยนสิ่ง
coming close to me,
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สุดท้ายเพื่ออำลา
it's just like the feel of summer.
ไอ้
ไม่รั้งเธอนานหรอก
I'll be waiting where you left me.
นะ แค่เธอ
ตรงนี้สวย
ก่อนจากกันไป
I'll be waiting, come and
อ้าว
จะไม
get me.
่ ร้องไห้
I'll be waiting where you left me. I'll be waiting, come and get me.
ตรงนี้จะเป็นเหมือนเรือนะทุกคนแบบว่านั่งเรือออกไปกินตรงกลางทะเลเอ้ยกลางน้ำนะคะทุกคนตอนแรกคิดว่าเป็นที่นั่งใช่ปะไม่ใช่มันคือเรือที่แบบว่าออกไปแบบนั่งกินอยู่ตรงกลางของ แม่น้ำอย่างนี้ เอ๊ะ ก็จะมีโซนนี้ โซนนี้ก็สวย แย่
It's overrated. I gotta make it. I don't wanna be your enemy. I just wanna feel your energy. Baby, when you come close to me, it's just like
จุดนี้ก็สวยทุก คน นี่เดี๋ยวเราไปดูมุม ชิงช้า
feel of summer.
นี่รอบๆก็แบบลมเย็นบรรยากาศดีมากทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงชิงช้ากัน
Be waiting, come and get me.
นี่ ปึ๊บ
Misty haze, falling sky, give me something I can hold. I don't mind if it never shows. 'Cause you know I love you right back. Yes, I love you like that.
ตรงนี้ก็ลมเย็นบรรยากาศดีมาก
อยากจะจับมื
เดี๋ยวไปอยู่อีกจุดหนึ่ง
อกับเธอ
เอ้ย
จับมือกับเธอ
หันมาอีกหน่อยนะคะ
สักครั้ง
ก็จะเป็นจุดนี้
Just wanna feel your energy.
จับมือกับฉันไม่เร็วไม่ควาย
เอ้ย
และไม่
Baby, when you're coming close to
เปล่าเปลี่ยวเกินไป
it's just
อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอ
ตรงนี้ก็บรรยากาศดีทุกคน นี่แล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้นะคะตรงนี้
อยากจะเก็บแล้วในความในใจเอาไว้อบอุ่นใน
นี่
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับความสุข
ปึ๊บ
I'll be waiting where you left me.
ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
สวยทุกคน
อยากจะ
ได้ภาพแบบใกล้ๆ ปึ๊บ
ให้เธอนั้นแน่ใจ อยากจะอยู่กับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดี ขอเพียงเธอนั้น ไว้คอย ให้ชื่นใจ ขอมองตาใคร ไว้คอยให้เตือนมันเล้าใจ ขอใจข้างใน
บรรยากาศดีมาก
ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน
สวยมาก
ฝันอันยิ่งใหญ่ ใจของเธอ สุดเกินพอ
I'll be waiting, come and get me.
สวยมากทุกคน บรรยากาศดีด้วย สวยมาก ดูดิ น้องกอกเลยอ่ะ บรรยากาศดีอ่ะ ดูดิ
Misty haze, foreign sky, give me something I can hold. I don't mind if it never shows. 'Cause you know I love you right back. Yes, I love you like that.
ครัวยุ พิน
Yes, I love you like, love you like that, that.
อาหารทะเล บางขุนเทีย น
I don't wanna be your enemy. I just wanna feel your energy. Baby, when you're coming close to me, it's just like the feel of summer. I'll be waiting where you left me.
หลังจากเราเดินตระเวนถ่ายรูปตรงจุดที่เขาให้เช็คอินถ่ายรูปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปชิมอาหารที่สั่งไว้กันดูค่ะ ว่าจะอร่อยไหมสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปดูกัน
เธอมีคู่ใจ ฉัน
เขาก็จะมีดนตรีสดด้วยนะทุกคน
ใจลงไหล
ฟ้าก็กำลังแบบจะเริ่มมืดแล้วอะเพราะว่าตอนเรามาก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว
ทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนเรา อยากบอกว่าเธอ
โต๊ะที่เรานั่งนะคะ จะอยู่เป็นโซนฝั่งด้านล่างนะคะทุกคน
ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไป เปรียบเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน
นี่คือโต๊ะที่เราเลือกไว้จะนั่งแบบนี้นะคะทุกคน
หลอกกัน
เขาจะมีให้เลือก 2โซน
เธอทำกับฉัน เจ็บช้ำยังหลอกใคร รัก
เดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารกันดู
ไม่
Baby, when you're coming close to me, it's just like the feel of summer. I'll be waiting where you left me. I'll be waiting, come and get me.